สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส กินน้ำตาลเป็นชีวิตหวานชื่น คุณผู้ฟังครับน้ำตาลจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายหากกินในปริมาณที่เหมาะสมแต่ในทางตรงกันข้ามหากไม่รู้จักบรรยะบรรยังความหวานหวานก็จะกลายเป็นความขมให้กับสุขภาวะได้การบริหารจัดการกินน้ำตาลให้เป็นนั้นก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าน้ำตาลที่เรากินในแต่ละวันแบ่งเป็นสองประเภทได้แก่น้ำตาลที่มีอยู่ในอาหารตามธรรมชาติเช่นน้ำตาลฟรุกโตสที่พบในผักผลไม้และน้ำตาลแลคโตสในผลิตภัณฑ์นมน้ำตาลที่เติมเพิ่มลงไปในอาหารระหว่างการปรุงหรือการผลิตเช่นน้ำตาลทรายน้ำผึ้งน้ำเชื่อมชนิดต่างๆหากเรากินน้ำตาลจากอาหารธรรมชาติย่อมจะดีกว่าน้ำตาลจากการปรุงแต่งแน่นอนแต่การกินน้ำตาลในปริมาณมากต่อเนื่องกันเป็นเวลานานอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วนความผิดปกติของระบบเผาผลาญโรคเบาหวานชนิดที่สองโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคมะเร็งบางชนิดและภาวะไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์การลดน้ำตาลจึงอาจช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเหล่านี้ได้กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมต่อวันของแต่ละช่วงอายุดังนี้ หนึ่ง เด็กและผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปไม่ควรกินน้ำตาลเกินวันละ สี่ ช้อนชาหรือ สิบหก กรัม สอง วัยรุ่นหญิงและชายและวัยผู้ใหญ่ไม่ควรกินน้ำตาลเกินวันละ หก ช้อนชาหรือ ยี่สิบสี่ กรัม อีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ลดน้ำตาลคือการเปลี่ยนมาใช้น้ำตาลซองขนาดบรรจุไม่เกิน สี่ กรัมต่อซองในการปรุงอาหารและเครื่องดื่มซึ่งจะช่วยควบคุมปริมาณน้ำตาลที่กินในแต่ละครั้งได้ครับสนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดย บี แพนเทน First Aid มีตัวยาแอนตี้เซปติกที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อพร้อมทั้งบรรเทาอาการเจ็บปวดที่ผิวหนัง สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส